สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2022 นะครับ หรือ 2565 นะครับ ตอนนี้เรากับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับ ชื่อเกมว่า The Battle Cats นะครับ เป็นเกม แมวต่อสู้ เนี่ยเราจะไปลองเล่นกันเลย ตอนนี้ ในนี้ วันนี้ ตอนนี้ อีกนี้ ปันนี้ โหใกล้ถึงอันนี้แล้ว1/2นี่เป็นแมวอะไรป.1 เป็นแมวอายุป.1/2 หรือไง แคทแคปซูล เอฟฟิก เอฟฟิก เอเนจีไม่ใช่ มันไม่ได้อ่านว่า energy หรอก Walker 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 หรือ Walker นี่แหละ ไปกันเลย ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้นะครับ อันที่เหลือนี่เป็น หลัก หน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วย ใช่ไหมโอ้ ปล่อยเลย เอา เดี๋ยว นี่แมวตัวละครออกมาเลยเหรอ เอามาแค่เจ้าแมวกากๆตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ตัวเล็กมากๆ ตัวเล็ก มากๆเลยนะครับ คือจะบอกเลยว่าแมวตัวกดเล็ก ไง เปิดทำไมมันดูเหมือนมันเปิดปุ๊บเร็วขึ้นจัง แล้วมัน ปกติหรือเปล่า เติบ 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 เติบปุ๊บ ปุ๊บ หัวเดียวนะ ตั้งชื่อด่านนี้ว่าด่านเลส ด่านเลส ที่เลสเพราะว่าดู เลสทุกตัวเลย ไม่มียกเว้นนะครับ ตุ๊บ เป็นไง โหเดี๋ยวนะอ๋อเป็นนาซา เฮ้ย นาซาซิมบ้าไม่ใช่ นาซานี่เท่นะเนี่ย วงการนาซา อันนี้เขาเรียกว่า นาเลส นาซารวมกับคำว่าเลสก็กลายเป็นนาเลส โอ้โหถึงบ้านแล้ว ช่วยด้วย ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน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  ไม่ทัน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  ไม่ทันเลยสักคลิปสักคลิปสักคลิปไม่ใช่ ก็ใช่ไง ก็ใช่นะไม่ทันเลยสคริปต์ เอาตัวละครออกมาปุ๊บยังไม่ได้ทันสู้ ฮิว แคทเป็น easy เหรอ มัน easy ตรงไหนผมว่ามันไม่ easy นะเพราะมันมีเลสด้วยครับทุกคนไม่ สังเกต ทุกคนสังเกตกันไหม มีเลสด้วย เลสมาปกครอง ปึ๊บ งบ กึบ กึบ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด หนึ่ง กึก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  อ่ะ เอาตัวละครออกมามาสู้กันเลย เมีย ผมว่าตัวเนี้ย ทุกคนน่าจะบอกว่าเมื่อไหร่จะเอาออกครับ เมื่อไหร่จะเอาออกจริง เอาออกมาตายออกมาตาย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  กลายเป็นวิญญาณล่องลอยไปบนอากาศแล้วโอ้เฮ้ยเลสตายแล้วเย้ ว้าวว้าวโหเมื่อไหร่ผมไม่ได้อัปเกรดเลยนะเนี่ย อัปเกรดบ้าง อัปเกรดบ้าง นี่ดึงซื้อซื้อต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 ื้อ ตื้อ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  กึ่งกึ่ง กึ่งก็เลยกึ่งกึ่ง กึ่ง ยืดตื้อตื้อ600เลยเหรอ600เรือเปิดเปิมประ โอ้โหตัวอย่างเยอะ ตัวโคตรเยอะเลย กี่ตัวเนี่ย10 ล้านตัว ตื้อตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงเบอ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  โอ้โหเอาเลดเอาไม่ใช่เอาเลดดิเอา uber rare ออกมาไม่ได้ปัญหานี่คือ ปัญหาทางมนุษยชาติ วอบ ไอ้สะทกสถานมองตาเปล่านี่นึกว่ามีตัวเดียวแต่ความจริงมีตั้ง หลายตัวมาก หลายตัวมากๆดื้อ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 อ่ะมาช่วยหน่อย เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ ช่วยด้วย ช่วยด้วยแคท CPU อ่ะ ช่วยละ ตัวที่หนึ่ง แมว ทีนึงเงี้ยว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว อ้าว ตึง ไม่ได้อีกแล้ว แก้ตัวก็ไม่ได้ด้วย9 day 9 day S คือไง 9 day ต่อไปอันที่สอง Energy เท่าไหร่ อันที่สอง Energy 40 4ตัวเหมือนเดิม กี่ดาวก็ไม่รู้ ผมว่าด่านนี้ยากจริงๆนะ จริง ดาวนี่เต็ม ดาวนี่เป็นแถวเลย อ่ะเบอร์สอง เอ้า Energy เหลือ27ง่า มันมีให้ซื้อ Energy ไหมแถวๆเนี้ย Energy อ่ะ Energy จะโร จะรี โอ้ยสู้อา สู้กับแดนไหนไม่ได้เลยยกเว้นไทย ไทยนี้ สู้ได้ทุกรอบ ไทยเลยเลื่อนมาครั้งหนึ่งเจอเลยเอ้าแล้วเจ้าแมว โหเจ้าแมวนี่มาไกลแล้วเนี่ยลองเลื่อนไปให้ถึงนาซาดู อยู่ไหน แมวนี่วิ่งเร็วมากนะครับ แมววิ่งเร็วมาก ลองให้ไปถึงด่านแรกดูเลย มือ เป็นไงอยู่ไหน ตัด ตัด ตัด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 ไทย มาไทยฝึกความเร็วของเจ้าเหมียวครับทุกคน แมวกับเจ้ามูเอ้ยแมวกับเจ้างูตัวไหนชนะ ไม่ต้องถามเลยครับ แมวชนะครับ ดู แมวชนะแน่นอน แมวชนะครับผม ไม่ต้องถามเลยว่าแมวกับงูอะไรชนะ แมวไงถ้ามาเล่นเกมนี้รู้เลยครับแมวชนะทุกตา แมวที่มีกล้ามแต่ไม่ใช้ปากกลับ ไม่ใช่ดิแต่ว่าไม่ใช้มือทุบแต่กลับใช้ปาก แล้วจะมีกล้ามไปทำเพื่อ ดือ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 ตึง ดือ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  ดือดือดือตึงตึงตึง เย้ เดี๋ยวเล่นไปเกมเพื่อก็เอา XP ครับ ถ้าถามว่าเล่นทำไมเอา XP ครับ โอเค ผมขอ ปีใหม่นี้ผมขอให้ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวย กันทุกคนนะครับหากทุกคนชอบคลิปนี้กันนะครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กเก้งกุ๊กเก้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย